สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่าฮักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ของงวดวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ เกือบพลาด <laughs> แล้วก็สบายดีทาง สปป.ลาวนำเนาะค่ะเนาะ กะวันจันทร์เฮาบ่ได้ลงคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไมค์มันขาดแหมพี่น้อง ไมค์ขาดก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ เลยบ่ได้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมาไลฟ์สดบอกก็บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ กับแนวทางหวยลาวของงวดวันที่ 23 เนาะค่ะ 23 เดือน 7 เนาะพี่น้อง ปี 63 วันจันทร์หวยลาวออกห้าตัวเลยเนาะพี่น้อง ก็มี 7 7 4 8 3 บ่พี่น้อง 83 เฮากะบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งเลยว่ามื้อนี้ตัวเด่นของเฮามีหยังเนาะพี่น้อง มื้อนี้ตัวเด่นของเฮามี เด่นเนาะค่ะ เด่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด่นของเฮามี มีหยังดี <laughs> เขียนไว้แล้วก็ลืมเนาะพี่น้อง เลขมันชนกันเนาะ เอานี่ละกัน เฮาสิเอาสูตรแบบหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมี 1 2 3 เนาะพี่น้อง แล้วก็มี มี 6 7 8 เนาะค่ะเนาะ 6 7 8 แม่นบ่ 6 7 8 นี่ละ ได้แล้วเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูดของเฮางวดนี้มี 3 3 กับ 3 กับหยัง 3 กับ 1 เนาะค่ะ 1 มี 3 มี 1 มี 2 เด้อพี่น้อง สามตัวเนาะค่ะ เน้นรูด รูด 3 เลยเนาะค่ะเนาะ 3 หลักร้อยของเฮามี หลักร้อยของเฮามี 6 กับ 7 6 กับ 7 นะคะ จับเลยนะพี่น้อง จับวินเลย สามเด่นเฮาก็สิมี 31 32 33 36 37 38 สำหรับ 1 เฮาก็มี 1 เฮามี 12 แล้วก็ 17 เนาะค่ะ 38 มันออกไปแล้วก็เอา 28 แทนนะพี่น้อง 17 18 17 17 12 เอา 17 พอ 2 เฮาก็สิมี 27 28 เนาะค่ะ นี่ 27 28 หลักร้อย 6 กับ 7 จับสามตัว 632 633 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 732 733 แล้วก็มา 682 628 728 ประมาณนี้นะคะ ได้จั่งซี้เด้อพี่น้อง 77 17 17 เอา 7 717 นะคะ 74 74 73 37 มีบ่ มีแล้วเนาะค่ะเนาะ มีแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะ ตัวเน้นของเฮางวดนี้เฮาก็เน้นนี่เลยเนาะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 28 เนาะค่ะ 27 นำตัวหนึ่งมีบ่ 27 27 เน้นเลยเนาะค่ะเนาะ 32 33 28 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 37 ก็ได้เนาะค่ะ 37 ก็งามเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไป 37 ก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าสิเอา 38 นี่คือเก่า เลขมันชอบออกตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ วนไปเวียนมาเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหวยลาวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทาง สปป.ลาวก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิเป็นทางไทยเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้อยู่นำกันโดนๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้ายอดบ่ขึ้นเฮาก็โดนปิดช่อง <laughs> ต้องยอดขึ้นเนาะพี่น้อง <laughs> เรียกร้องขอยอดขอไลค์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับหวยไทยของเฮาก็เดินดีเนาะพี่น้องเนาะ เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปังกันหลายงวดแล้วเนาะค่ะ คันบ่ซาว่าชนเลขอั้นเนาะพี่น้อง คือสิได้เต็มๆ เนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า